ครับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ ครับที่บ้านบัวหลวงครับพี่น้องครับ ตำบลเหล่าอำเภอ ทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับวันนี้ครับ ยังสิกราบก้ม นะครับ
เอาดีๆครับอาจารย์สั่ง เรื่องนี้ดีนะครับจะพอใจเกียรติโสดเด้อ
แอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ นี่ครับ เจ้าของมาเองครับวันนี้ครับ แอดมาเองครับ เว้
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเนาะ เที่ยวผมมาแล้ว
ครับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง
ครับไม่แห้งหรอกนะครับ
ความพร้อมบนฐานจุดเป็นของแอ๊ดเทวดาครับ เพื่อเป็นการเสียเวลามอบให้ท่านนายกเลยครับบังนี่
อ่ะปล่อยเลยเอ๋ปล่อยเลย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับบังอยู่ทั้งฐานแอ๊ดเทวดาเป็นของท่านนายกนะครับเพราะเพิ่นมาหลายครับ ท่าน บวก แอ๊ดเทวดาขอให้ทีมงานจง โชคดีครับ สาม สอง ครับ
แอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับ ไปลูกไปได้ไปได้ไปได้ไป ไปได้ไปได้ไปไปได้ไป ยอดครับแอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง ยอดสุดยอดครับเขาจีฟ้าไปแล้วครับบังแรกครับ
อ๋อเที่ยวที่นี่สมสายา
ปีศาจหางแห่งเมืองมหาชนะชัยครับบ้านหัวเมืองครับพี่น้องแอ๊ดเทวดาครับวันนี้เจ้าของมันมาเองเลยครับวันนี้ครับ รอลุ้นเวลากันเด้อครับพี่น้องครับมีซึ่ง
ลำตัวจังหวะแรกขึ้นไปก็ถือว่าเนียนนะครับ
จักเสียงยังแน่ครับเรื่องรถแห่ครับวันนี้ครับพี่น้องเอ้ยขอสดขออภัยเด้อครับผมบุญประเภทนี้ครับ
ดันตัวเองเข้าหลังสา ขาดการติดต่อ
ครับเขาชีฟ้าครับ
กับ เทวดา ฉายาข้อลอยวิ
ทีมงานแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับวันนี้อาจารย์สั่งมาเองเลยครับนี่ครับอาจารย์แอด ครับ ครับเจ้าของค่ายมาเองเลยครับวันนี้ครับ แอ๊ดเทวดา
เป็นสองกลางนะ
ครับ แอ๊ดเทวดาครับ
บ่ดีข่อยบอกก่อนเด้อ เจ้าจังไปข่อยบ่ดีข่อยถล่ม
สั่งมาเองครับ ครับลุ้นกันครับตอนนี้กำลังรอลุ้นคะแนนด้วยครับ แอดมาเองครับวันนี้ครับ จอดเลยครับ
ห้าร้อยห้าวิคือยังสอพอดีพ้นหลด
การสั่งมาเองเลยครับวันนี้ครับการแอดครับ แอ๊ดเทวดานี่แหละครับบนใจมหาชนครับ
ไม่เด้อคุณนายตาย
กรรมการนั่นแหละกรรมการ ครับหลุดเวลาอยู่ครับตอนนี้ครับพี่น้อง
ไฟข้อนี้แท้ล่ะ ไฟข้อนี้แท้ล่ะ นอนอยู่ในเมีย
เดี๋ยวหาสามร้อยก็สิหาซอย
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ครับลุ้นกันชมกันครับ แอ๊ดเทวดานี่แหละครับพี่น้อง ขวัญใจมหาชนครับ บ้านสดใสซาบซ่าครับของบ้านครับ ครับทีมงานกำลังลุ้น ครับวันนี้บุญประเพณีครับพี่น้องครับทั้ง บ้านบัวหลวงครับ ตำบลเล่าครับอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับพี่น้องครับ ประเพณีของแท้ครับพี่น้อง ครับอาจารย์เนี่ยกำลังลุ้นเวลาอยู่ครับ ไฟยังไม่เห็นครับตอนนี้
ทางไหนบนติดกล่องก็ตูบาน สามร้อยผ่านไป
เอาละบัดนี้
ไฟยังว่าซีซียังอย่างอยู่
สามร้อยพันแล้วครับ
เสียแล้วขึ้นไปทำอยู่ที่ผ่านทีเลยเขาแหงไม่เห็นเลยเขาเพิ่มไปเอาช้ำ
ครับยังหาบ่ได้เห็นครับตัวนี้ครับพี่น้อง
เกือบแล้วเกือบแล้วแล้ว
ครับทีมงานครับกำลังเบิ่งอยู่ครับ ไฟเขาชีฟ้าครับ
ออกมาลูกออกมาเร็ว
เอา เอาแล้วเอาแล้วโอ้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  โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับ
ไปใส่เขายังไม่เรียนมาเบิ่งเรียนมาโวยป่านนี้ยังไม่เห็นอยู่
ก็เห็นมาทางแรก
โอ้ยตายป่านนี้ไม่เห็น
ใส่ใส่ลงไฟ นี่ครับนี่ครับ ครับครับ นี่นี่นี่บั้งไฟ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟเดี๋ยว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 เออ นี่ครับบั้งไฟครับน้อง ครับเบาเป็นเบาครับ
อ่ะตีแล้วครับ
เออ
เอ๋เห็นว่านี่มันเอ๋
เอาครับพี่น้องนะครับไป ครับ
เห็นไหม
นี่ครับพี่น้อง
อ่าเห็นกับหม้อเลยนะครับเห็นเห็นไหม
ครับไปไหมครับไปไหมแล้วครับ
รถไฟ ต้น ครับเป็นของคุณมงคลนะครับเด้อพวกเป็นของนายก ขอให้ทางทีมงาน จงโชคดีโชคมา
ครับแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับบั้งที่สามครับมื้อนี้ครับ ลุ้นกันชมกันครับ ครับแอ๊ดเทวดาครับพี่น้องลุ้นกันชมกันเลยครับมื้อนี้ บั้งที่สามครับ สู่พี่พี่น้องครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับพี่น้อง แอ๊ดเทวดา
ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลัง
ครับนี่ครับพี่น้องครับลุ้นกันชมกันเลยครับพี่น้องหลายหลายครับมื้อนี้ครับ
เจเพนไก่สดบ้านหวยปล่อยสนุก และแอ๊ดเทวดา นับ หนึ่งสองสามไป
ไปได้เสย โอ้ โอ้สุดยอด สุดยอด ไปได้เสยครับพี่น้องครับโอ้โห สุดยอดครับ แอ๊ดเทวดาครับพี่น้องครับเบิ้งกันชมกันครับ เบิ้งครับพี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งโอ้ครับ ครับเบิ้งครับก็สก็โจครับพี่น้องครับ ครับฉายาปีศาจหางแห่งเมือง มหาชนะชัยครับพี่น้องครับแอ๊ดเทวดาครับวันนี้ครับ
ตัวเองเอาหลังฟ้า
เทวดาครับ
ครับเจ้าของลูกกุญแจรถโตโยต้านะครับเรื่องมารับเอาเมียบ่ได้นะครับ
ครับพี่น้องครับลุ้นกันชมกันครับพี่น้องครับ
มารับเอาลูกกุญแจนะครับ
แอ๊ดเทวดา ครับเขาขี้ฟ้าครับพี่น้องครับ
เจพิษคนสวยนะครับมอบให้กับคณะกรรมการจัดงานอีกหนึ่งพันบาทนะครับต้องขอขอบคุณเจพิษคนสวยนะครับ
รอลุยไม่ได้เลยครับพี่น้องครับ รอลุยไม่ได้เลยครับพี่น้องครับขี้ฟ้าด้วยครับเด้อรอลุยไม่ได้ครับพี่น้องครับ
ไปสวยวันสวยคืนนะครับ
มาครับพี่น้องครับบัดนี้มาลุ้นน้ำกันกับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับ บั้งที่สามครับนี่ ครับที่โซกสิหมันคือผมว่านวะครับมือน้องเอ้ยเอาเลยครับหมันเที่ยวแล้วครับมือนี้เอา แอ๊ดเทวดาครับสุดยอดของลำตัวครับ
การติดต่ออยู่นะสำหรับแอ๊ดเทวดา
ครับทีมงานครับ ตามรุ่นเวลาอยู่ครับครับ แจกกระจายกันไปครับวันนี้ครับบุญประเพณีครับทางบ้านบัวหลวงครับตำบลเล่านะครับอำเภอทุ่งเขาหลวงครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องหลายๆครับ สุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง
ยังบ่ทันโพนะครับสำหรับแอดเทวดาที่หลังตา
ครับยังไม่ได้โพสครับพี่น้องครับ รอรุ่นครับรอรุ่นรอรุ่นครับ ปีศาจหางแห่งเมืองมหาชนะชัยครับ จากบ้านหัวเมืองครับนี่ครับเอ้ย นี่ครับแอ๊ดเทวดา ขวัญใจมหาชนครับ สู่พ่อพี่พ่อน้องครับพี่น้องครับบ่ทำให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนครับวันนี้ครับแอ๊ดเทวดา ครับนะเดี๋ยวนำหาเล่าครับเล่าไปอยู่ใส่บ่ครับ แอดครับ
ยังขาดการติดต่อนะครับสำหรับแอ๊ดเทวดาครับ
นี่ครับลำโตนี่ครับถือว่าผ่านไปแล้วครับแต่ว่าตอนนี้บ่เห็นหางครับ
หนึ่งร้อยครับ เจ็ดสิบผ่านไป
ลุ้นกันชมกันครับ แอ๊ดเทวดาครับ นี่ครับพี่น้องหลายหลายครับพี่น้องครับนี่ครับล่อรุ่น
หนึ่งร้อยกับเก้าสิบผ่านไปครับ
แอดเทวดาครับสองร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ
ยังบ่ทันพอเด้อยังหาบ่ทันเห็น
นี่ครับฉายาปีศาจหางแห่งเมืองมหาชนะชัยครับโอ้ย สามร้อยบ่เห็นครับตอนนี้ครับสามร้อยบ่เห็นครับ นี่ครับทีมงานกำลังลุ้นอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องหลายๆครับวันนี้ครับพี่น้องโอ้ย
สองร้อยกับยี่สิบผ่านไป
เอาละครับ รอลุ้นรอลุ้นครับ หางยังไม่ได้โผล่ครับตอนนี้ครับ นี่ครับยังไม่ได้เห็นนะครับจุดกระทบ รออยู่ครับพี่น้อง
สองร้อยสี่สิบผ่านไปแล้วอาจารย์สร้างรักษาผลประโยชน์ร่วมกันเด้อ
สบายสบายครับ ครับ ยังรอลุ้นอยู่ครับพี่น้อง
สองร้อยครับเจ็ดสิบผ่านไป
ลุ้นกันชมกันครับพี่น้องครับนี่กำลังบรรยากาศกำลังล่อรุ่นล่อ ล่อรุ่นหางครับของทีมงานแอ๊ดเทวดาครับพี่น้อง บั้งที่สามครับมื้อนี้ครับสำหรับ งานบ้านบัวหลวงครับ ตำบลเหล่าครับอำเภอทุ่งเขาหลวงครับพี่น้อง
แอ๊ดเทวดายังว่าท่านเห็นเด้อ สามร้อยผ่านไป
โอ้
โอ้เก็บเป็นการ
ครับพี่น้องครับนี่ครับ
กระเป๋าผู้ใดเก็บได้นะครับ
เอฟ ซี เพิ่นหลายครับแอ๊ดเทวดาครับ
รักษาผลประโยชน์ร่วมกันเด้ออาจารย์สร้างเด้อ กระเป๋าพี่ครับกระเป๋า
ครับลุ้นกันชมกันครับ กับทีมงานแอ๊ดเทวดาครับบั้งที่สามครับ บ่ได้เห็นหางครับตอนนี้ครับ
เอาโหออกมา
โอ้ โผล่มาแล้วครับพี่น้อง
ป่าขาวเป็นขีดเป็นทางนะครับ อ้าวให้นะครับ เทวดา อายุขาวนั่น
เอาลูกเดียวลูกเดียว เอาแบบลูกเดียว
ร้อยสามร้อยครับหกสิบ
โอ้
ผ่านไป แอ๊ดเทวดานะครับ
สามร้อยหกสิบผ่านครับพี่น้องครับ
ผมทำคะแนนนะครับเจ็ดสิบผ่านไป
โอ้ ถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยลงในยูทูบเนี่ย
แปดสิบปั๊บ
ไปถ่ายรูปลงยูทูบนี่
แต่ไปไม่สูง
สุดยอดครับโอ้ทีมงานแอ๊ดเทวดาครับ